สองหกศูนย์
ติ๊กตอกเนาะ
โอ้สองหกศูนย์เด้อท่านผู้ชม
เย่เบิ้งเดี๋ยวเด้อ
สองหกศูนย์นะครับ
สองตัวท้ายลอตเตอรี่แล้วก็ใต้ดินด้วยมา เอาตัวเดียวกันเจ๊
หกศูนย์โอ้นะครับ
ตรงกันเลย เอางวดจะมาอยู่นี่ไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านเจ๊ไปเบิ้งน้ำ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับเนาะ
เอาก็สีเขียว
อันนี้ของแท้เลยเด้อท่านผู้ชม จากแผงนี้นะครับรางวัลใหญ่แตกอยู่แผงนี้นะครับ
จากล้านอยู่มะ
เมื่อนี้ผู้ใดได้รับชม
ตัวนี้เจ๊ สามสามสี่
สามสามสี่เด้อท่านผู้ชม สามสามสี่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับรางวัลใหญ่แตกอยู่แผงนี้นะครับ คุณพ่อโชว์ให้เบิ้งนะครับ สามสามสี่เด้อท่านผู้ชมงวดนี้สิเป็นของ คุณพี่ผู้นี้นะครับเป็นมาจากทางไก่นะครับงวดที่แล้วได้เป็นแสนเลยนะครับ
เอาอัน
งวดนี้เพิ่นเสี่ยวรางวัลใหญ่
สองตัวท้ายลอตเตอรี่จิกมา
นะครับ
สองเก้ามีบ่เอา
สองเก้านะครับ
นี่เท่าไร
สองตัวท้ายลอตเตอรี่นะครับสองเก้าเด้อท่านผู้ชม
เอา
สองเก้านะครับ โอ้สองเก้า
สองเก้าหมดแล้ว
คือเหมือนไม่เลขดังเดี๋ยวนี้
สองเก้าเด้อท่านผู้ชมสองตัวท้ายนะครับสองเก้าเด้อ
เก้าสี่เจ็ดหนึ่งเออ
เดี๋ยวเจ๊บ่ทันแล้วเดี๋ยวเอาลูกละเอา สองเก้าบ่มีเอาตัวไหนมาแทนมาดู
อร่อย
สองสี่เจ๊จัด
สองสี่
ชุดใหญ่ชุดน้อย
สองสี่มีปะครับสองสี่มีบ่
พ่อค้าไม่ไม่จองร่มใช่ไหม
เราอยู่มันกลางไหนบ่ได้
สองสี่กับมีเด้อท่านผู้ชม
สองร้อยบาท
มารถ มาได้กลางมาเลยไป
สองสี่เด้อสองเก้าบ่มีเอาสองสี่แทนนะครับไกลหน่อย เอาสองสี่แทนนะครับ
ที่ห้อนแดด เดี๋ยวจะเอา
รางวัลเหล็ก
เดี๋ยวจะเอาสามเอาสามตัวท้ายบ่
ตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่งบ่มี
สามจังหวะน่ะสิเอาบ่ เอาลูกหลานสามตัวท้ายลอตเตอรี่มา เอามีบอลน่ะ
สองเก้าห้า
มีบ่
สองเก้าห้ามีบ่วนะ
สองตัวท้าย
สอง สามตัวท้ายนะครับสองเก้าห้า
ลาลูกหาแต่ก็หาเอาเลยเจ๊
ครับ
เก้าหา
มีแต่เก้าห้านะครับ
สามตัวหน้าบ่
สามเก้าห้า
สามตัวหลังมันเอาสามตัวหน้ามา สองเจ็ดเก้ามีบ่
สองเจ็ดเก้า
สามตัวสองตัวเอาเลย
นะครับ สามตัวหน้านะครับสองเจ็ดเก้านะครับ
ซื้อเอาหน่อยลอตเตอรี่ มีบ่ค่ะ เจ็ดเก้ากับอันยังประมาณ เก้าห้า
ครับสองเก้าห้า
เก้าหามีบ่ล่ะ
เก้าห้ามีบ่มีเอา
สองเก้าห้ากับสองเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าดึงมา
นะครับ
เอาเจ็ดเก้าเอาละเอาหลายได้หลายเอาหน่อยได้หน่อย เอาบ่เดียว เอาไหมประมาณกันบ่ เจ้าสวนบ่กันบ่ ใจหน่อยสิ ภาษีแพงบ่ หน่วยได้เลยให้เพิ่นการกุศลเขาได้ผลเก่าแล้วจำได้ ข้างล่างว่างหันออกหยัง
เอาสี่เจ็ดว่าที่นี่ข้างล่าง
ข้างล่างวันนี้ดิ
แต่บางงวดนี้นี่ได้หนีงวดนี้จะได้ต้องเสียค่าค่าก่อนเขาจะได้
ออกสี่เจ็ด
โอ้ย
ผู้ใดเบิ่งผู้นั้นได้
ถามทำไม
ผู้ใดเบิ่งเบิ่งบ่ได้จะได้ต้องเสียค่าค่าก่อนมันอยู่ในนี่เด้นี่ต่อให้ผู้ไปเปิดเบิ่งอยู่บ้าน เสียค่าผู้ค่าก่อนเบิ่งดวงให้นำภาพเลขให้พร้อม ว่าหันหาหนึ่งเก้าทั่วโลกเขาถือกันเจ้าเห็นบ่ได้ติ๊กตอกดังก็ระเบิดกันนั่นเขาน้ำขายอยู่นี่หาลูกละเขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่
สิบสี่ โอ
ซื้อดอกกุหลาบให้แฟนเดี๋ยวบ่เจ๊
้คือมาตรงคักตรงแน่แท้
มีแฟนบ่ สีน้ำเขาบ่หลังวันมา
บ่จ้ะ
สิกินบ่ครับ บ่ตามกว่าพันหนึ่งบ่เจ๊มาแม่นบ่ เจ้าเดี๋ยวถือบ่มัน ถือบนล่าง สามตัวหน้าสามตัวสามตัวบนก็เห็นแต่ไก่น้อยสอดเห็นบ่
หกก็พากันเห็นหกก็พากันมา
เจ้าฝันบอกเรียกหาหนึ่งเก้า
เด็กมา
ข้างบนออกหยังมาหันลูก
ข้างบนออกหนึ่งเก้าโอ้นะครับท่านผู้ชม
เราไปแล้วหนึ่งเก้า
ข้างบนออกหนึ่งเก้าเด้อท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะมาอีกแล้ว เอาเรียบร้อยนี่ยังโทรหาเด้อ
นะครับ
เอานางผู้เดียวบอกพ่อสอมา ฮะ ได้ใบมัน ใบน้อยให้ไป
ไปน้อยหายแล้ว
เดี๋ยวเออใบน้อยอะไรนี่งวดที่บ้านเนี่ยเอาพ่อสอเกบอกว่าที่เบิ่งให้เด้อ
ไม่ที่ไปเปิดอยู่บ้าน
เปิดอยู่บ้านใบน้อยแล้ว
ไก่
วันที่หนึ่งโทรหาผมอีกห้าได้สามตัวตรงเด้อ
แต่มันเป็นสี
วันที่หนึ่งที่สามเอ็ดได้ได้เกเด้อ
ห่างจาก
พร้อมข้ามเรียกไอ้พร้อมนี่งวดที่มาวันที่หนึ่งอยู่นี่ ผู้ใดเบิ่งให้ผู้นั้น พระเจ้านำผมมาไปตอนตาสมุทรสาครตาบ้านแพ้วตาหลายหม่องตัว ของไผมันไปเบิ่งไปมันเลขตัวเดียวแต่บ่ผู้ใดเบิ่งน้ำไอ้ผู้อื่นเบิ่งมันบ่ถือเลยให้แต่ผู้คนยกผู้ยกค่ายเท่านั้น แต่ผมซื้อได้ผมได้เป็นสิบล้านงวดมาผมซื้อบ่ได้มีแต่ให้ลูกศิษย์ลูกหาหาพ่อสอนยังสิเบิ่งให้เด้อ เบิ่งดวงพร้อมคาบเลขให้พร้อมเอาเห็นบ่ เข้าใจว่าของเกิดปีละกาแม่นปีแรกปีก็ปีบอกได้เจอเด้อ ปีแน่ๆบ่แม่นคนเดียวแฟนเจ้าเห็นบ่ นานบอกพ่อสอนมารู้จักเลยไกหน่อย จะได้อีกบ่รู้จักมัดจะได้จักคนรู้จักมัด เอาลูกลาผู้นี้รวยบ่ขันรวยเอาหลายทุกเอาน้อยยายเพิ่นเอาหน่อยเอาหลาย
เอาพอดีพอดี
เอาแล้วแต่วาสนาแล้วเราเอากี่บาทรวยมากเอามากรวยน้อยเอา ดึงมาเออรวยดอกเก้เออวาสนาเจ้าหลายแสดงว่าสิเป็นคุณนายเจ้าต่อไปตอนนี้เป็นคุณนายไป เออต่อไปนี่เป็นคุณนายเอาห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเออเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวซะ
มีแต่หนีแต่สิ
ได้หกร้อยเท่าไหร่ รวยวาสนาแล้วรวย ได้หกร้อยเท่าไหร่
ถ้าเราไม่คิดมากมันก็ไม่เป็นไรหรอกจ่ายไปโลด
ดึงมาแห้งคุด ดึงมาอีก คุด
สามหก
พึ่งคุดไปได้ทั่วโลกปีนี้เด้อ
โอ้ขุดสามหกนะครับ
ปีนี้ท่านพึ่งครุฑน้ำใจบริสุทธิ์หายกังวล จากอันตรายใดๆมีจิตใจอันผ่องแผ้วเหมือนครุฑแก้วบัวละพาเกณฑ์ชะตารุ่งโรจน์ปราโมทหมายอันญาติมิตรสหายแสนสบายชวนอุ้มชูกตัญญูกตเวทิตานำมาต่อบุญคุณไม่เสื่อมสูญการคบค้าวาจาจริงแม้เป็นหญิงอยู่เดียวดายหรือเป็นชายอยู่เดียวโดดเทวดาโปรดให้เจอคู่อยู่เป็นสองจะได้คู่ครองเลื่อนยศปรากฏนามเออดีดอกเอาที่แสอะไรที่แส
ช่องเจ้าอีหยัง
เอาเบิ่งมันหา
ผลพารวยครับ
หาหมอง เอาเอาหา
โอ้คนพารวย
โอ้ยหน่อย
สองหกศูนย์
ติ๊กตอกเนาะ
โอ้สองหกศูนย์เด้อท่านผู้ชม
เย่เบิ้งเดี๋ยวเด้อ
สองหกศูนย์นะครับ
หาลูกละ เอาสองตัวท้ายลอตเตอรี่แล้วก็ใต้ดินด้วยมา เอาตัวเดียวกันเจ๊อย่าเอาอีกแม่เออจัดการตรงกันเลย
หกศูนย์โอ้นะครับ
กับไก่ตอดตรงกันเลย
ตรงเดียวกันเลยนะครับหกศูนย์ตัวเดียวกันเลยนะครับ
เอาอีกเจ๊เอาอีก ตรงกันเลยเอาอีก หกศูนย์มีบ่
สองหกศูนย์นะครับคุณพี่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ได้สองหกศูนย์เด้อท่านผู้ชม
สองใบใบจะโลนี่สิ
ลอตเตอรี่หกซื้ออันนี้ก็หกศูนย์บ่
ลงไปหาแผงไม้ไปอีกเด้อ นี่มันตรงเอาเด้อเอาไปอีกแค่สองสามใบเด้อ
นะครับ แถมเลขล่างก็เป็น
ไปเบิ้งคนเดียว
หกศูนย์อีกนะครับโอ้นะครับจะเป็นดวงดีครับดวงดีแน่นะครับได้เลขตัวเดียวกันเลยนะครับ
ไปเจ๊ เจ๊บอก ตรงกันเลยเด็ก นี่บ่เจ๊เอาตัวกลับไปอีกชุดก็ได้ เอาผู้นี้บอกมาเพราะสวยหยัง ปีกระนมตัว
นี่เด้อท่านผู้ชมนะครับไก่น้อยยิบให้นะครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ถือว่าหมานคักหมานแน่นะครับ
ฮะ เอาขึ้นมันเด็กดังเลยคือเบิดไว้เดี๋ยวหกศูนย์ได้ได้ไว้จากอาปีจอคนนี้จะรวยไหม ได้เพราะแสนมาหวะน่ะ ซื้อบ่ใจใหญ่บ่ เออเอาแล้วสิรวยบ่ผู้นี้ขันรวยหลายเอาคาค่ายหลายรวยหน่อยเอาคาค่ายหน่อยจ่ายเพื่อนหน่อยให้หลายเจ้ อันเดียวแต่วาสนาพาไปเนาะเอาเอากี่บาทแล้วแต่วาสนา โอ้รวยผู้นี้เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
สองคนทำกันเลยแสดงว่ารวยทำกันเนี่ย ตอนนี้ไผรวยกันหมดเจ้า ฮะ อยู่บ้านเดียวกันบ่
พ่อค่ะ
เกิดปีห้าสิบสามปี หางวดจะมาอยู่นี่ไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านจะไปเบิ้งน้ำ
ห่วยให้เบิ่งน้ำนะ
ถึงเลยจะเริ่มใจหน่อยเด้อ
ช้างหมายเลขสี่เก้านะครับโอ้เพิ่นเอาสร้างใหญ่ไปแล้วนะครับ
ปีนี้ท่านพึ่งช้างจิตใจสว่างดวงชะตาดี ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นอายุเดินเติบอยู่ดอกเก้แค่หน่อยแปดสิบเก้าสิบ
เอารางวัลที่หนึ่ง
รางวัลใหญ่อยู่นี่บอกให้เบี้ยไม่เพิ่นเพิ่นจะให้ล้านอยู่ตัวใดรางวัลใหญ่ถึงมา
เอามาโลดล้านหนึ่งให้จิบๆเลย
ไปให้เลยไปให้เลย ถือมา
เอาเอาคือเบิ่งดีนะ
หาเบิ่งหาเบิ่ง
เบิดละ
หาหาหา
อีหล่ะ
เบิ่งเบิ่งเดียวหาเดียว
แม่เออถ่ายคลิปเพิ่นเด้ออย่าพึ่งอย่าพึ่งเด้ออีหล่ะ
กำลังหา
อะไร
แล้วบ่มีตัวเอาละ <laughs>
อะไรอะไร
เราบ่มีโต
นี่บ่ตัวไหน
มีโต
เดินดูตัว เดินไป เดินไปครับเดินไปตัว
แผงแผงนี้บ่มี
แผงนี้บ่มี
เอารางวัลที่หนึ่งเด้อ
อื่นด้วยล่ะ
บ่เอา
บ่มี
เปลี่ยนแผงบอก
บ่มีค่ะ
ขายแผงไหนมาดู
เอาแผงอื่นดูเอาแผงนั้นนะแผงนี้บ่มีแล้ว
แผงอื่นไหมแผงนี้
เอามาแม่
มีดู
อยู่แผงนี่บอกมาดู ตัวนี้ไง แปดศูนย์สองอาจารย์การ
อืม เอามา
แปดศูนย์สองนะครับจิกแล้วนะครับ
อาจารย์ให้เรา เออแปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองนะครับ
เบิ่งเด้อเดี๋ยวเอาแผงนี้มีบ่สองตัวท้ายมาดู
มาคนอยู่ไสอยู่รางวัลที่หนึ่ง
เอาไปเรียนมาหา
สองตัวท้ายแผงนี้มา อ่าสามีบ่มีจัดการ
ห้าสาม
หาซะ
อ่า มีบ่
แผงนี้ก็บ่มีหาสาม
มีบ่แผงนั่นมีขาย
บ่มีค่ะ
เออขายเลขดังสิ
มีแต่สามห้า
เออเอาตัวกลับกันแต่ อายุเจ้าพอดีเลยเจ้
เอาบ่ตัวกลับ
เออเอาไว้จักสองสามใบเด้อ
ห้าสามเด้อท่านผู้ชมห้าสามนะครับ
แผงอื่นบ่มีสิบ่ได้ที่หนึ่งให้เพิ่นรู้ได้มั้ย แผงนี่เด้อ หนึ่งร้อยมีบ่
โอ้
มีบ่หนึ่งร้อยบอกว่าบ่มีเด้อ
หัวขวัญซะเถอะ
นะ ใบเดียวใบเดียวขายใบเดียว
เออเอาใบเดียวกับใบเดียว
แผงนั้นมีแผงไหนก็ขายเอาเพิ่มจะได้
อันนี้ค่ะ
มีบ่หนึ่งร้อยแล้วนะ
ลอตเตอรี่เบิ้งนะครับ
เอาเดี๋ยวเจ๊มีใบหนึ่งเจ๊
เด้อ
ก็ได้ค่ะ
แผงนั้นมีบ่หนึ่งร้อยมีหลาย
ท่านผู้ชม ห้าสามนะครับ
หนึ่งร้อยบ่มีค่ะ
เอาหลาย
พอละค่ะ
ห้าสามครับ
ไม่ใส่เบิดเลยหนึ่งร้อย
มีเจ็ดร้อยห้าสามบ่มี
พอละค่ะ
พอไป สามตัวหนาบ่ สามตัวหนาเดี๋ยว
รางวัลที่หนึ่งเห็นไหมรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมดูดู
สามตัวท้ายมันดึงมา
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งโอ
สองศูนย์ศูนย์จัดการ
โอ้
้ยกับมิตาศูนย์ศูนย์เนาะ
ยเนาะไม่หยังล่ะ
ของข่อยสี่ร้อยเด้อของข่อย
เลขออกอีหยังที่ว่าจังซี่เอาเท่าไหร่พี่
นะครับเย็บย่ำได้กับมิตาศูนย์ศูนย์นะครับ
แผงนี้สี่ร้อยค่ะ
ใบเดียว
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะ ตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ กาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะ ดื่มทุกวันเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะ แอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะ ต้องได้กินกาแฟ แอดก็กินตัวนี้นะคะ จะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะ อยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ